สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Do You Love Me รักหนูมั้ย เป็นเรื่องราวของสามหนุ่มสามมุม ที่วันหนึ่งพวกเขาได้เล่นจ้ำจี้กับสาวคนเดียวกัน สุดท้ายเธอก็ท้องป่องกลับมา ตามหาว่าใครคือพ่อของเด็กในท้อง เรื่องราวจะเป็นยังไง และหนึ่งในสามคน ใครจะเป็นพ่อของลูกกันแน่ ไปรับชมความสนุกกันได้เลย เริ่มเรื่องมาที่ออฟกับกิวกำลังสปาเดเฮกับสาวที่จ้างมาอย่างสนุก ออฟได้ชวนจอนที่นั่งรออยู่ ให้เข้ามาร่วมวงสนุกด้วยกัน จอนขอจับมือและพูดให้กำลังใจเธอคนนั้น แต่ออฟก็ยังชวนไม่ยอมเลิก บอกว่าจอนถ้านายไม่เฮ็ดเขาวันนี้นะ วันหลังเขาก็โดนคนอื่นเฮ็ดอยู่ดีจอนพองั้นเข้ามาซาจอนก็ไม่รอช้ารีบถอดส้งออกไปทันที จากนั้นศึกมังกรกินหมีก็ได้เริ่มต้นขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนก็นอนเรียงกันแบบหมดสภาพ เมื่ออ้อมหญิงสาวที่ถูกจ้างตื่นขึ้น เธอก็มองไปรอบๆห้อง ก่อนจะหยิบโหลปลาทองและออกจากบ้านไป 5 เดือนต่อมา อ้อมก็กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้ง และได้ขออยู่ที่นี่กับทั้ง3คน ก่อนจะเดินเข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำทำให้พวกเขารู้สึกงงหนักมาก ออฟเลยรีบขอตัวไปหาแฟนของเขา ส่วนจอนก็ขอตัวไปเรียนก่อน และปล่อยให้กิวอยู่กับเธอ2ต่อ2ระหว่างนั้น อ้อมก็ทำความสะอาดบ้านไม่ยอมหยุดพัก กิวถามอะไรพูดอะไรด้วยก็ไม่ยอมตอบ กิวเลยปลอมตัวเป็นนักศึกษา เข้าไปหาจอนที่มหาลัย และไปแอลสาวในนั้น โดยการโกหกว่าตัวเองเปิดฟาร์มหมาเพราะเห็นว่าสาวคนนั้นชอบหมามาก หลังจากที่คุยกันได้ไม่นาน ทั้งสองคนก็กลับมาต่อกันที่บ้านของจอน เมื่อจอนกลับมาถึงสองคนนั้นก็อุ้มน้องหมาออกมาจากห้อง ซึ่งสาวคนนั้นก็คือบิวเพื่อนที่มหาลัยของจอน จอนก็แกล้งทักว่ามาทำอะไร บิวก็โกหกบอกว่ามาสอนน้องปั้นดินน้ำมัน และรีบเดินหนีไป ตกดึกกิวก็มานอนคุยกับสาวอีกคนอย่างสบายใจ แถมยังโกหกว่าตัวเองรวยนักรวยหนา พอออฟกลับมาถึงบ้านและเห็นว่าอ้อมยังอยู่ ออฟเลยถามกับทั้งสองคนว่ามันคือยังไง และเธอมาทำอะไรที่นี่กันแน่ ซึ่งพวกเขาก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ผ่านไปอีกวัน ทั้ง3คนก็ยังคงไม่รู้คำตอบว่าสรุปแล้วอ้อมมาอยู่ที่นี่ทำไม กิวก็เลยลองไปถามดู แต่อ้อมก็ไม่ยอมตอบ ออฟเลยเข้าไปล็อกตัวเธอเอาไว้ และใช้ปลาทองเป็นตัวประกัน จนสุดท้ายอ้อมก็ยอมบอกว่าเธอท้องทำเอาทั้ง3คนถึงกับงง และสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับพวกเขาด้วย อ้อมก็บอกว่าพวกพี่นั่นแหละ ไม่ใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นพ่อของลูกเพราะเธอมาทำงานที่นี่ที่แรก และก็ไม่กล้ารับงานอีกเลย กิวได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับมือไม้อ่อนละทวย จนเผลอปล่อยปลาทองนั้นลงไปในหม้อทำให้ออมเสียใจมากที่ปลาทองของเธอนั้นจากไป หลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็เครียดกันหนักมาก เพราะในคืนนั้นไม่มีใครป้องกันเลยสักคน สักพักอ้อมก็เดินสะพายกระเป๋าออกไปจากบ้านหลังนี้ ออฟกิวเห็นแบบนั้นก็ดีใจมาก บอกให้เตรียมตั้งหม้อสุกี้ได้เลย แต่ผ่านไปไม่ถึง10วิอ้อมก็เดินกลับเข้ามา เธอบอกว่าเธอไม่มีที่ไป ทั้ง4คนเลยมานั่งช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงต่อไปดีกิวก็เลยเสนอให้ไปเอาออกดีไหมเพราะตอนนี้พวกเราก็ยังไม่พร้อมถึงเอาไว้เด็กต้องไม่มีอนาคตแน่ออฟก็เห็นด้วยกับกิวกิวเลยตัดสินไปว่าให้เอาออกพอ2เสียงชนะ1เสียงไม่รวมอ้อมเช้าวันต่อมาจอนก็พาอ้อมนั่งรถไปที่คลินิกระหว่างทางอ้อมก็บอกกับจอนว่าหนูไม่ทำไม่ได้หรอถ้าเกิดเด็กในท้องเป็นลูกของพี่พี่ไม่เสียดายหรอจอนก็นั่งคิดอยู่สักพักก่อนตัดสินใจพาอ้อมไปฝากท้องที่โรงพยาบาลทำให้ทั้งสองคนกลับมาบ้านด้วยกันอย่างมีความสุขเมื่อกลับมาถึงจอนก็บอกให้กิวพาอ้อมไปรอบหน้าด้วยทำให้กิวโมโหมากที่จอนไม่ยอมทำตามที่ตกลงกันไว้กิวเลยพาอ้อมไปที่คลินิกเองแต่เมื่อถึงคิวที่อ้อมต้องเข้าไปกิวกลับเปลี่ยนใจจากนั้นทั้ง4คนก็มานั่งคุยกันจอนก็เสนอให้ช่วยกันดูแลแต่กิวกลับบอกให้ไปตรวจ DNA เพื่อหาว่าใครเป็นพ่อของเด็กซึ่งค่าตรวจมันก็ไม่ใช่ถูกๆเลยจอนเลยบอกให้ช่วยกันดูแลนี่แหละรอให้ลูกคลอดแล้วค่อยเอาไปตรวจดีกว่าอีกอย่างพวกเราจะได้มีเวลาหาเงินด้วยเพราะมันเป็นหน้าที่ที่พวกเราต้องรับผิดชอบหลังจากวันนั้นพวกเขาก็แบ่งวันดูแลอ้อมกันระหว่างนั้นใครที่ว่างก็ไปหาเงินซึ่งจอนก็ไปวางแผนขายรูปที่เขาวาดเองส่วนออฟก็รับจ้างไปช่างไม้และกิวก็ต้องพาอ้อมไปหาหมอเพราะไม่ค่อยได้ทำงานเลยมีเวลาอยู่กับอ้อมมากที่สุดวันไหนใครว่างก็พาอ้อมไปหาหมอที่โรงพยาบาลจนหมอแซวทุกครั้งว่าใครคือพ่อของลูกกันแน่ในวันใกล้คลอดพวกเขาก็เอาเงินที่หาได้มารวมกันแต่เงินที่หาได้มันก็ไม่พอจ่ายค่าคลอดจอนเลยจะขายรถที่พ่อของเขาเคยให้เอาไว้ทำให้กิวสงสัยว่าจอนนั้นชอบอ้อมใช่ไหมแต่จอนก็ไม่ยอมตอบและวันที่รอคอยก็มาถึงเมื่ออ้อมเข้าไปในห้องคลอดพยาบาลก็เชิญให้พ่อของเด็กเข้าไปข้างในพวกเขาเลยเข้าไปให้กำลังใจด้วยกันทั้ง3คนทำเอาทั้งหมอและพยาบาลถึงกับงงเมื่อเด็กคลอดออกมาพวกเขาทั้ง4คนก็ทำพิธีรับขวัญหลานระหว่างนั้นกิวก็ถามถึงเรื่องผลตรวจ DNA ว่าผลมันจะออกวันไหนทำให้บรรยากาศตอนนั้นเริ่มเปลี่ยนไปจอนก็บอกว่าคงจะอีก1อาทิตย์วันต่อมากิวก็โทรไปนัดสาวมาเล่นจ้ำจี้ที่บ้านโดยขอยืมใช้ห้องของอ้อมก่อนซึ่งอ้อมก็ได้แต่เงียบไม่ได้ตอบอะไรตัดมาที่ออฟกับแฟนสาวขณะที่นั่งกินซุกี้ด้วยกันอยู่แฟนของออฟก็หาว่าออฟมีคนอื่นพอช่วงนี้ออฟอยู่ที่บ้านของจอนบ่อยมากออฟก็บอกว่าช่วงนี้เขางานเยอะแฟนสาวก็เลยขออาสาจะไปช่วยออฟก็รีบปฏิเสธแฟนสาวก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่จนทั้งสองคนทะเลาะกันหนักมากออฟก็เลยตัดสินใจเดินหนีออกไปพอกลับมาถึงที่บ้านของจอนออฟก็ได้ยินเสียงกิวกำลังเล่นจ้ำจี้กับสาวอยู่ในห้องและปล่อยให้อ้อมเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวอ้อมที่เห็นหน้าตาออฟดูบูดๆเลยถามว่าเป็นอะไรออฟเลยพาอ้อมมานั่งคุยกันข้างนอกและปรึกษาเรื่องแฟนของเขาอ้อมก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากจนทำให้ออฟยิ้มหัวเราะออกมาได้วันต่อมาขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าวอยู่อ้อมก็บอกว่าพ่อของเธอจะมาที่นี่ออฟก็บอกว่าไม่อนุญาตให้มาเพราะถ้าไม่เห็นสภาพบ้านและพวกเขาทั้ง3คนพ่อของอ้อมจะว่ายังไง แถมพ่ออ้อมก็ยังเป็นทหารอีกด้วยไม่นานพ่อของอ้อมก็มาถึงแต่มายังไม่ถึง1 นาทีกิวก็บอกกับพ่อว่าคุณพ่อครับผมว่าตอนนี้เราก็ได้ล่วงเลยเวลากันมาพอสมควรแล้วผมคิดว่าน่าจะได้เวลาที่คุณพ่อควรจะกลับบ้านได้แล้วนะครับทำเอาทั้ง3คนที่นั่งอยู่ข้างๆมองมาเป็นสายตาเดียวกันกิวเลยแก้ตัวไปต่างๆนานาจนสุดท้ายพ่อก็ทนไม่ไหวเรียกอ้อมออกไปคุยข้างนอกซึ่งที่พ่อมาก็เพื่อมายืมเงินของอ้อมอ้อมก็บอกว่าเธอไม่มีพ่อเลยบอกให้อ้อมไปยืมลูกเขยมาทั้ง3คนที่แอบฟังอยู่พอรู้ว่าคุยกันเรื่องเงินจอนก็รีบเอาเงินของเขามาให้อ้อมบอกว่าจำเป็นไม่ใช่หรอเอาไปให้พ่อสิเรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อยอ้อมเห็นแบบนั้นก็รู้สึกขอบคุณจอนมากๆวันต่อมาทั้ง3คนก็มารอผลตรวจ DNA ซึ่งเมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านและเปิดผลตรวจดูคนที่ได้เป็นพ่อของลูกก็คือกิวออฟรู้แบบนั้นก็ดีใจมากและรีบกลับไปง้อแฟนสาวต่อส่วนกิวก็ยังไม่ยอมรับความจริงโทษว่าผลตรวจมันผิดและขอให้จอนพาไปตรวจใหม่อ้อมเลยรีบเข้าไปเก็บเสื้อผ้าของเธอสักพักจอนก็เข้ามาบอกว่าอยู่ที่นี่แหละไม่ต้องไปไหนหรอกเดี๋ยวพี่ช่วยดูแลพอออกมากิวก็ยังพูดคำเดิมว่าเราไปตรวจใหม่กันดีกว่ากูว่ายังไงก็ไม่ใช่ลูกกูจอนก็บอกให้กิวยอมรับความจริงได้แล้วกิวเลยถามจอนว่ามึงอยากได้ลูกไหมถ้ามึงอยากได้มึงเอาไปเลยกูไม่ซีเรียสจอนโมโหมากที่กิวพูดแบบนั้นออกมาเขาเลยไล่กิวออกจากบ้านไปและไม่ให้กลับมาเหยียบที่บ้านนี้อีกผ่านไปได้ไม่ถึง5 นาทีกิวก็กลับมาในสภาพมัมมี่พอไปปะทะกับรถยนต์มาตัดมาที่ออฟที่มาตามง้อแฟนที่ห้องแต่แฟนของออฟก็บอกว่าตอนนี้เธอไม่มีความสุขเลยออฟก็เลยถามเลิกกับเธอซึ่งเธอก็ตอบตกลงทำให้ออฟวิ่งน้ำตาไหลพรากกลับมาที่บ้านและมานั่งซึมอยู่คนเดียวอ้อมก็เข้ามาปลอบใจและบอกให้ระบายออกมาเลยออฟก็เลยระบายออกมาอย่างเต็มที่จนจอนทนไม่ไหวเข้ามาเบิร์กกะโหลกหนึ่งทีพอลูกกำลังนอนอยู่หลังจากที่อ้อมกลับเข้ามาในห้องก็เห็นว่าจอนกล่อมลูกจนตัวเองหลับไปเธอเลยลงไปนอนข้างๆกับลูกและจ้องมองจอนด้วยสีหน้าที่มีความสุขเช้าวันต่อมาอ้อมก็มาทำแผลให้กิวกิวก็พยายามชวนคุยด้วยแต่อ้อมก็ไม่สนใจ จากนั้นอ้อมก็ไปบอกกับออฟว่าแพมเพิร์สลูกหมดจอนเลยเอางูของเขาที่เลี้ยงมาถ่ายรูปเพื่อโพสต์ขายออฟเลยถามว่ามึงไม่เสียดายหรอเห็นเลี้ยงมาตั้งหลายปีแล้วจอนก็ไม่ตอบและถ่ายรูปต่อไปอ้อมที่เห็นว่าผมของจอนมันรุงรังเธอเลยมัดผมให้จอนบอกว่ามัดผมพี่ก็หล่อเหมือนกันนะไม่คิดอยากจะตัดผมหน่อยหรอทั้งสองคนได้ยินแบบนั้นก็ล้อเลียนใหญ่บอกว่าให้มันตายยังง่ายกว่าตัดผมอีกสักพักอ้อมก็บอกกับทุกคนว่าจริงๆแล้วเธอชื่อพลอยไม่ได้ชื่ออ้อมทำเอาทุกคนถึงกับงงไปไก่ตาแตกว่าเราชื่ออ้อมพวกเขาเอามาจากไหนจากนั้นจอนก็พาพลอยไปซื้อของให้ลูกพอพลอยเห็นรถเข็นเด็กเหมือนว่าเธอนั้นอยากได้แต่เงินที่จอนขายงูมาได้มันก็มีไม่มากพอพลอยเลยบอกว่าไม่เป็นอะไรเก็บไว้ซื้ออย่างอื่นดีกว่า จอนที่อยากเห็นพลอยมีความสุขเขาเลยบอกกับเจ้าของร้านว่าเอารถคันนี้และจอนก็บอกให้พลอยกลับบ้านไปก่อนเพราะเขามีธุระต้องไปทำต่อพอพลอยกลับมาถึงบ้านก็เห็นว่ากิวกำลังนอนดูแลลูกอยู่เธอยิ้มออกมาได้อย่างมีความสุขสักพักออฟก็ให้พลอยมาอธิบายเรื่องทั้งหมดให้แฟนเขาฟังแต่เหมือนว่าแฟนของออฟจะไม่สนใจและตัดสายไปทำให้ออฟรู้สึกเสียใจมากและบอกว่าพลอยไม่เคยเสียใจพลอยไม่รู้หรอกพลอยก็เลยเล่าเรื่องราวของเธอให้ฟังซึ่งเธอต้องเสียแม่ไปเมื่อปีก่อนส่วนพ่อก็ไม่ทำงานทำการเธออยากเรียนก็ไม่ได้เรียนเลยออกมาทำงานอย่างว่าเพราะคิดว่าจะได้เงินเร็วและยังท้องพ่อไม่รับผิดชอบซึ่งเธอไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนี้เลยระหว่างที่พลอยกำลังกลับเข้าห้องจอนก็กลับมาพอดีซึ่งเขาก็ไปตัดผมเปลี่ยนลุคและซื้อปลาทองที่พลอยชอบมาฝากพลอยเห็นแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจที่จอนนั้นช่างดีกับเธอซะเหลือเกินสักพักเสียงกิวก็ร้องดังออกมาจากห้องน้ำเมื่อจอนเปิดเข้าไปดูกิวก็บอกให้จอนอยู่เป็นเพื่อนเขาก่อนระหว่างนั้นกิวก็ถามจอนว่ามึงคิดว่าบักออฟมันชอบจอนไหมวะกูเห็นพวกเขาสองคนคุยกันบ่อยมากจอนก็บอกว่าไม่รู้สิคงปกติมั้งจู่ๆกิวก็ถามขึ้นมาว่ามึงคิดว่าพลอยจะชอบกูไหมวะซึ่งดูเหมือนว่ากิวจะเริ่มชอบพลอยขึ้นมาบ้างแล้วตกดึกพลอยก็เข้ามาป้อนข้าวป้อนยาให้กิวกิวก็เลยขอโทษพลอยที่เขาเคยพูดไม่ดีไปและขอโอกาสให้เขาได้ปรับปรุงตัวเช้าวันต่อมาพลอยก็บอกกับทุกคนว่าเธอจะไปหางานทำซึ่งเธออยากจะเป็นช่างเสริมสวยเลยลองวิชากับกิวเป็นคนแรกซึ่งทรงผมที่ได้ออกมาก็เหมือนกับในแบบที่กิวต้องการเดะพอกิวเห็นตัวเองในกระจกเท่านั้นแหละก็ถึงกับกรี๊ดแตกรับไม่ได้จากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็ออกมากินหมูกระทะกันและให้กิวเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านคนเดียวซึ่งดูเหมือนว่ากิวเองก็เริ่มจะรักเด็กคนนี้ขึ้นมาเขาเลยพยายามต่อรั้วให้ลูกทั้งๆที่แขนขาก็ยังเจ็บอยู่เมื่อพลอยกลับมาเห็นเธอก็ดีใจมากที่กิวทำเพื่อลูกของเธอเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งจอนและออฟเห็นแบบนั้นก็รู้สึกงงๆที่จู่ๆกิวก็มาประกอบรั้วให้ลูกกิวก็แถไปเรื่อยบอกว่าเขาแค่อยากจะออกกำลังกายเฉยๆซึ่งจริงๆแล้วกิวก็เหมือนจะเริ่มชอบพลอยและพยายามเอาใจพลอยขึ้นทุกทีสักพักออฟก็มาตามพลอยไปและให้ของขวัญที่เขาทำขึ้นมาเองพลอยก็ขอบคุณที่ออฟทำให้เธอจู่ๆออฟก็บอกว่าเขารักพลอยและให้แหวนกับเธอก่อนจะเดินเขินหนีออกไปซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เหมือนจะรักพลอยกันหมดและพวกเขาก็มีความสุขด้วยกันมากๆจนวันหนึ่งพลอยกลับมาถึงบ้านและเห็นว่ากิวกำลังชงนมให้ลูกอยู่เธอรู้สึกดีใจมากแต่ตกดึกลูกก็ท้องเสียร้องไห้ออกมาเสียงดังเพราะกิวชงนมด้วยน้ำเย็นให้ลูกกินจอนเลยรีบวิ่งไปหาให้คนพาไปโรงพยาบาลส่วนออฟก็โทรตามให้คนมาช่วยแต่ก็ไม่มีใครรับสายเลยกิวที่เห็นแบบนั้นเขาเลยหยิบจักรยานออกมาบอกให้ออฟปั่นจักรยานไปส่งลูกที่โรงพยาบาลแต่กลับโดนพลอยต่อว่าอย่างหนักที่ทำอะไรไม่จริงจังเลยสักอย่างหลังจากที่มาถึงโรงพยาบาลลูกก็ยังคงร้องไห้ไม่ยอมหยุดพลอยรู้สึกเป็นห่วงลูกของเธอมากๆสักพักคุณหมอก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เด็กอาการดีขึ้นแล้วแต่ต้องนอนดูอาการที่โรงพยาบาลอีก2วันและให้คุณพ่อคุณแม่ไปเซ็นยอมรับจอนก็เผลอยกมือขึ้นแต่พอนึกขึ้นได้ก็รีบเอามือลง กิวก็บอกว่าเขาเป็นพ่อของเด็ก จอนได้ยินแบบนั้น เขาก็เลยขอตัวกลับบ้านไปเก็บอึลูกก่อน ซึ่งจอนก็พยายามเก็บอาการไว้สุดๆ และเดินร้องไห้เสียใจออกมา ทางด้านของกิว เขาก็ได้บอกให้ออฟมาเซ็นชื่อแทนเขาหน่อย เพราะแขนของเขาเจ็บจับปากกาไม่ได้ ออฟก็เลยบอกให้เซ็นเองสิ มึงเป็นพ่อนะ แล้วก็เดินกลับบ้านไป เมื่อมาถึง ก็เห็นว่าจอนนั่งเก็บเสื้อผ้าพร้อมกับร้องไห้ไปด้วย ออฟก็ถามว่ามึงจะไปไหนจอน จอนก็บอกว่าเขาจะไปนอนที่คณะ ออฟเลยชวนจอนมานั่งดื่มด้วยกัน และคุยกันถึงเรื่องของพลอย ออฟถามจอนว่ามึงรักพลอยใช่ไหม แต่วันนั้นมึงป้องกันไม่ใช่หรอ และมึงรับได้หรอ ที่เธอมีอะไรกับพวกกูด้วย จอนก็บอกว่ากูรักพลอย ออฟก็ถามต่อว่ามึงรับได้หรอ ลูกก็ไม่ใช่ลูกของมึงนะ จอนก็ยังตอบคำเดิมว่ากูรักพลอย จากนั้นจอนก็เข้าไปกอดออฟ และทั้งสองก็ร้องไห้ไปด้วยกัน จนเผลอหลับไป พอพลอยกับกิวกลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็ช่วยกันลากทั้งสองเข้ามาในห้องนอน จู่ๆออฟก็ดึงพลอยลงไปนอนที่พื้น กิวเห็นแบบนั้นก็เลยลงไปนอนด้วยอีกคน และกิวก็ได้บอกกับพลอยว่าเขาตั้งชื่อให้ลูกชื่อว่าเพียง พลอยก็เลยถามกิวว่าพี่รักลูกจริงๆหรอ กิวก็บอกว่าเมื่อก่อนเขาไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมตัวเองต้องมารับผิดชอบอะไรแบบนี้ด้วย แต่ตอนนี้เขารู้แล้ว พอได้เป็นพ่อคนจริงๆ มันก็ดีเหมือนกันนะ ก่อนจะยกเฝือกขึ้นมาโชว์ ซึ่งมีคำว่า love เขียนอยู่ สักพัก พวกเขาทั้ง4คนก็นอนหลับอยู่ด้วยกันอย่างนั้นไปจนเช้า เมื่อตื่นขึ้นมา ทั้ง3คนก็มานั่งคุยกันเรื่องพลอย ซึ่งพวกเขาก็ยอมรับว่าต่างคนต่างก็รักพลอย ออฟเลยบอกว่าเราต้องทำให้มันถูกต้อง โดยการให้พลอยเลือกว่าจะเอาใครเป็นแฟน พอไปถามพลอย พลอยก็บอกว่าเธอไม่เลือกใคร เพราะถ้าเลือกใครคนใดคนหนึ่งก็จะมีอีก2คนที่ต้องเสียใจ และอยู่ด้วยกัน4คนแบบนี้เธอก็มีความสุขดี และไม่แคร์ว่าคนอื่นจะพูดยังไงด้วย พวกเขาก็เลยตัดสินใจขอพลอยแต่งงานด้วยกันทั้ง3คน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันเรื่องหน้า บ๊ายบาย